เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ตั๊กพี่ตั๊กไปดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย น้องทำอะไรวะ โอเคสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกๆคนเลยนะก็นี่ก็เป็น อี พี สองที่เราเนี่ย อ่าเข้ามาตามหาน้องคนป่านะ
เราเราเจอเจอนะแต่ไม่รู้น้องไอ้คนเนี่ย
อืมก็
นอนแน่นิ่งนะไม่รู้ว่าแกมีลมหายใจหรือไม่มีลมหายใจนะ
อืมเราเจอ ใช่ เราเจอตัวน้องนะก็ตอนนี้เราเองก็อ่า เฝ้าดูน้องอยู่ไกลๆนะก็คือ
ใช่ใช่เรามอง
ตอนนี้เราก็ได้เฝ้ามาประมาณอ่าประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว
ครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับผม
อืมเราเฝ้าดูอาการน้องก็คือตอนแรกน้องมีอาการตกใจนะที่เรา
ตกใจที่เรามา
ใช่ที่เราเข้าไปใกล้ด้วยแหละ
หรือว่าเขากลัวเราจะมาทำอะไรเอ่อคนที่นอนอยู่หรือเปล่านะ
อืม
นอนหมดสติหรือนอนลมไม่มีลมหายใจเราก็ไม่ทราบว่าทุกคนแต่ตอนนี้น้องเนี่ยคือเริ่มใจเย็นแล้วพี่ตั๊ก
ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่
น้องเนี่ยแบบว่า เริ่มเริ่มคุมอารมณ์ได้ก็เงียบไปแล้วอะตอนนี้
อืม ใช่ก็นี่ก็เป็นอ่าต่อจาก อี พี ที่แล้วทุกคนก็ตอนนี้เรายังไม่ได้กลับนะทุกคนเรา
ครับผม
รอดูสถานการณ์แล้วก็ดูอาการของน้องนะว่าน้องเนี่ยมีความใจเย็นลงบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะ ลองเข้าไปดูว่าน้องไอ้คนที่เขานอนแน่นิ่งเนี่ยอาการเขาเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวถ้าน้องเขามีความเคลื่อนไหวหรือว่าน้องเขาใจเย็นลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่าถ่ายให้คนดูนะตอนนี้เรากำลังนั่งซุ่มกันอยู่นะทุกคน
ครับผม เขาอยากเยอะนะ แต่ในกล้องไม่เจอนะ
ทุกคนน้องเริ่มมีความเคลื่อนไหวนะ โอ้ในไม่รู้ในกล้องเจอป่ะแต่ว่าได้ยินเสียงนะเฮ้ย
<coughs> ออกมาออกจากตัวน้องเขาฟื้นนะพี่ตา
เฮ้ย
แต่กล้องเขาไม่เจอ
ทุกคนเรามองไกลเหมือนน้อง
เฮ้ยพยุงพยุงพี่ตามา น้องเขาพยุงตัวเขาแล้ว ตาเขาไม่เยอะ
เฮ้ยน้องเขาลุกก็ดู
พยุงไปไหนวะ
สวยสวย น้องก็จะพาไปไหนอะ น้องเขาเป็นอะไรวะ น้องจะไปไหนอะ
ไม่จะกลับเรื่องหิน ที่เก่าทำเป็นพื้นหินพี่ตั๊ก
ข้างล่างอะนะ
เออใช่ เราสร้างห่างจากพื้นหินเก่าอะ
อืม
กล้วยเขาแล้วกลับไปเลย เราไปให้น้องเขาไป
กล้วย กล้วยอยู่นู่น
ใช่
ดิกล้วยดิ เบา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 
นี่ถึงเราไปใครดีอะ มาได้เลย
ไปเอากล้วยก่อน
ไปเอากล้วย
น้องขอเดินมาข้างล่างก่อนนะทุกคน ไปเอากล้วยมาไปเอากล้วยมา
ว่าเขาคือจะทำที่พักให้น้องคนป่า ไป เสียงดังได้เลย
น้องขอร้องดังมากเลยว่ะ
ไปก็
ไปดูดิ เอาเดี๋ยวอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ น้องใช่เชีย น้องใช่เชีย คุยเดี๋ยวได้ไม่ดูน้อง
โอเค
เฮ้ย นู่นนะนู่นนะ
เนี่ย ฮะ เราคุยเราเพื่อน มัว ไปถึงไปถึงที่จริงด้วย
น้องไม่กลับพื้นหินหรือว่าลงข้างล่างวะ ชนะชนะ ทำทำอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องทำอะไรวะ อู้อู้อู้ อู้ อู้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  เฮ้ย
พี่ตั๊กพี่ตั๊กไปดูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะดีแล้ว
ไปดูไปดูไปดูหน่อยเร็ว น้องไม่สบายแน่เลยพี่ตั๊ก เข้าไปเลยเข้าไปลองไปดูตัวน้องหน่อย จับตัวน้องหน่อยพี่ตั๊ก จับตัวเนี่ยเขาทำหัวด้วย
น้องร้อนเหมือนจะ ร้อน น้องร้อนตัวร้อนจีด้วย
มียาพี่ตั๊กมียา
ตรงไหนอะ
ตรงโขดหิน
โอ้ยเนี่ย
เทวะเทเท น้องมด ถอดเสื้อนะ เออถอดเสื้อไปชุบน้ำเร็วไปชุบน้ำข้างล่าง ไปเช็ดตัวให้น้องด้วย นี่ใช่เออ ดิชิวสุดลองเนี่ยพ่อนะ
กินได้กินได้ กินได้
เดี๋ยวพี่ตาก็จะให้น้องมอนนะถอดเสื้อไปชุบน้ำก่อน ให้เช็ดตัวให้น้อง ลีคนลี
อยู่อ่ะ
เออลีชูนะพ่อชีไปลองช่องค่ะไปลองช่องนะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวให้น้องมอนไปชุบน้ำก่อนนะครับผม เตือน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  ให้น้องมอนวิ่งวิ่งเตือนเตือนให้วิ่งนั่นทุกคน ไปเขาจะเย็นกันพี่ตั๊ก
เสื้อสาวกูอะ กูกลัวน้องเขาจริงนะ เหมือนน้องเขาจะกัดยังไงไม่รู้
เขา เขายังไม่เคยชินกับพี่ตั๊กไง
มันเขาจะกัดยังไงไม่รู้
พี่ตั๊ก เอาของมาให้ด้วยในกระเป๋าเนี่ย
ฮะ
กระเป๋า
อืม แต่มันไม่ได้ของอะไรเลย
แตงแตงแตงกันอะแตงล้อมาจากไร่อะสองลูก
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็ ของอยู่ในกระเป๋า
มีปะ
มีมีมีในกระเป๋าหนุ่ย
เดี๋ยวมา
ลีลีนะ
เดี๋ยวจะตัด
ลีได้จตาทีละ
เอาของมาของกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋าอยู่
หัวมันกระเป๋า กระเป๋าแล้วมันมือใช่ไหม
ลงมือชนะอยู่ เอาไม่เท้าเท้านะ
ช้านะ
เออ
แก้ม
อยู่เออลีเอาไม่เท้าเท้าเลย
เร็ว
อยู่น้ำมันเอาไปเลยลีเอานี่เด้ลี
เดือดโอ้ยมันเดือด
เด้อ
ไป เร็วแล้วก็เช็ดตัวน้องก่อน
มาก็มันดีพอเลยอะ มาก็มันดีพอเลยพี่
เช็ดน้องเขาไม่เอาห่างน้องก่อนเลยวะ
เป็นห่วงมากเลยพี่ตั๊ก
เช็ดตัวน้องเขาเช็ดลำบากมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไป ค่อยชูป่ะ เดี๋ยวเข้าไปนะไปค่อย เขาไม่ได้เคยชินกับพวกเราทั้งสองคนนะ เป็นไงพี่ตั๊ก
ตัวยังร้อนอยู่เลยนะ
ให้กินยาไปยัง
กินไปแล้ว
โอเคโอเค
แต่ได้กินมาแล้วให้กินเม็ดเดียวเกมน้องตัวเล็กอยู่ให้กินเม็ดเดียว
เออ ใช่ใช่ไม่เดียวพอพี่ โหโห คน ไม่รู้คนพี่คนน้องอะอยู่ไม่ห่างไงน่าจะเป็นห่วงน่าดูอะ
เช็ดขาก่อนได้แหละ
ฮะ
น้องเขาไม่เอาออกเลยเช็ดขาก่อน
อ่ะให้กินอีอีอีฮู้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  น้องรอกันนะ ชินาจินาชินา ชินาชินา เป็นห่วงมากเลยนะ โอ้ น่าสงสารมากเลย เช็ดขาเช็ดไตรักแร้พี่ตั๊ก
มีกินไหม ไม่หรอ เออมีขนมไหมน้องที่เราไม่ได้เจอน้องเขาเนี่ย ของมาแต่ว่ามีของที่ไม่ดีเลย
ไม่ จริงๆเราเอาพวกมาม่าแล้วปลากระป๋องกล้วยมาพี่ตั๊ก ฉันไม่คิดว่าน้องอาจจะเป็นอย่างนี้ด้วย น้ำให้กินน้ำไปยัง
กินละ อู้
เออลองสอนน้องดิ น้องเริ่มขยับตัวนะ เดี๋ยวเวียนเดี๋ยว
ฮัลโหล ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวได้ชูคีด้วยนะ
ไม่รู้ว่าพูดยังไงกับน้องดีวะเนี่ย
เราเก็บไว้พี่ตั๊ก
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยตั๊กตั๊กตั๊ก น้องลุกแล้วน้องลุกแล้ว ไปอยู่ให้เขานอนก่อนพี่ตั๊ก
ฮะ
ให้เขานอนลงไปก่อนพยุงเขานอนก่อน อ่าผ้าห่มผ้าห่มแต่ตอนแรกมันมีผ้าห่มเนี่ยนะ แต่ไม่รู้ว่าใครเอาไปไหนนะ
โอ้ ไม่รู้หายไปไหนตอนนั้นมีข้อมูลไหม
จริงๆเจอทั้งเอ่อคนคนป่าตัวดำทั้งเอ่อยายเข้ามานอนตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ
พี่เขารู้เรื่องเหรอ
พี่ตาถอดเสื้อให้เขาห่มก็ได้ดูน้องจะหนาวอะ ห่มให้น้องหน่อย เดี๋ยววันหลังต้องเอาผ้าห่มมาให้เขา
ไปต่อดีนะดูเราดูอาการน้องก่อน
ลองรอสักพักหนึ่งก่อนไปแล้วค่อยกลับกันแล้วก็เดี๋ยวเราเอาคงเอาเข้าผ้าห่มมาให้ต่อ จริงๆเราเอามาให้นะผ้าห่มอะแต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ทุกคน
ตอนนั้นมันเคยผมเคยมารอบหนึ่งผมยังเจออยู่นะ รอบที่แล้วเคยมาแล้วผมเคยมานานแล้วแต่ผมยังเจออยู่แต่ว่า ผมมารอบนี้ก็คือหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
แต่วันนั้นย้ายข่าวไปหรือเปล่า
ไม่แน่นะ นั่งนั่งคุยกับน้องเขาพักนึง
เดี๋ยวเรา โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ลองคุยสื่อสารเขาดูว่าเหมือนเขาจะใจเย็นลงแล้วแหละ
เดี๋ยวเราตั้งกล้องให้พี่ๆได้ดูนะ โอ้ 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 โอ้โอ้ น้ำมาเลย อยากกันดูดู นั่ง นะนะ เออ เออ คนนี้เลยเออ โอเคเรียกว่าอะไรไอ้ก็เดือว่าเออใหญ่อะก็ อ๋อจังเลย ก็เดือว่าเออใหญ่อะก็รีเขาเลย
ใช่
ใช่เออเลอะนะ
来来来，快来。
อู้ อู้อู้อู้
嗯，
อ๋อ
反正两行
อืม
去啊。
แล้วพวกคุณนั่นไหน
嗯。
โอ้ผมถามเขานะเออน้องเขาบอกว่าผมถามว่าทำไมเออพวกผมเนี่ยไม่เจอเขานานแล้วมาหาตรงเนี้ยหลายรอบแล้วไม่เจอเขาเลยเขาก็บอกว่าเขาหากินอยู่บนบนนู้นนะเขาชี้ทางนู้นนะบนบนนู้น แล้วก็อ่า เนเนแฮลี่นะ
你还没打没来？
เออ เนแฮลี่นะเนแฮเอาคือที่อูที่
你还要我听。
คือ อ๋อ ผมก็พูดงูว่าปลานะเขาก็พอฟังรู้เรื่องทุกคนก็ภาษาเขากับภาษาผมเนี่ยเอ่อแตกต่างกันเขาบอกว่า
嗯。
เขามาเนี่ยนานๆทีเขาจะลงมาหาน้ำกิน ซึ่งตรงเนี้ยมันน้ำเนี่ยเริ่มแห้งละเขาก็จะลงไปหาข้างล่างนู้นทุกคนที่พวกผมเคยมายังพอมีน้ำกินอยู่นะนานๆที่เขาจะมานะป้าหมอนะป้า น้ำปลาเอ่อ แค่ แค่เอาเอาขึ้น
ฮะ ฮะฮะนะบ้า
เอาขึ้นนะบ้า เอาคือแต่นานๆที อะไรไงพูดยังไงพวกใหญ่ๆเพียวๆคือ อ๋อ อ๋อผมบอกแล้วพ่อเขาบอกว่าพ่อเขาอยู่นะแต่นานๆทีจะมาหาพวกเขานะพวกเขาสองคนจะเอาตัวรอดกันได้ทุกคน ก็อ่าเกเกแฮกกี่เกกี้เลยนะ
กี่แล้ววะ กี่แล้ววะ
อืมเดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่า เออ ฮะ กี่กี่ กี่ละ ฮะ เหมือนน้องเขาให้เรากลับแล้วนะ
อืม ไปเดี๋ยวเรา เห็นเห็นน้องกันละว่า แต่น้องแต่ว่ายังเป็นห่วงน้องเหมือนกันนะเพราะน้องเขาเนี่ยยัง
ได้คุย
รู้สึกว่า ไม่สบายเหมือนกันนะ
ก็เดี๋ยวเรามาหาเขารอบหลังเราเอาข้าวมาให้กินด้วยเอาผ้าห่มมาให้กินให้ด้วยนะทุกคน
อืม
โอเค กลับแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย
ไปไป แค่เดี๋ยวเรา
เขาไล่แล้วละ
กลับกันเขาไล่แล้วล่ะ
เพื่อเอาเอา
เยี่ยมปะ
เอายิบปะเดี๋ยวชิละอีอยู่
น้องเขากำลังกินปลากระป๋องเลยนะทุกคน มันจะหิวมากไปพี่ตาเรารีบเอากับข้าวไปให้เขากินด้วย โอเคเดี๋ยวมาหาใหม่เลย ไปพี่ตา เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมก็จะลวกข้าวมาให้น้องเขากินนะ
ครับผม
เอาผ้าห่มมาให้น้องด้วยนะ
ไป
ไป